ล้อมสวนผักมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อจ้าสวนผักหลังบ้านอะเพราะว่าเดี๋ยวกระต่ายมันมา เดี๋ยวกระต่ายมาลักกินสตรอเบอรี่ก็เลยล้อมเฮ็ดแบบง่ายๆนี่จ้ะซื้อไม้มา ตอกลงไป แล้วก็นี่เป็นรั้วตาข่าย นี่เฮ็ดเล้าไก่ก็ดีเด้อจ้ะนี่ รั้วตาข่ายแนวนี้เฮ็ดเล้าไก่เฮ็ดสวนผัก ล้อมให้มันเป็น แนว เฮ็ดแบบง่ายๆเลย บ่ต้องไปยุ่งยากอิหยังมากมาย รู้สึกว่ามันเรียบร้อยสวยงามแล้วเพราะว่ากระต่ายมันมักมาไอ้นี่ กระต่ายมักมากิน ผัก ยุงก็หลายหลาย เออโอเคแล้วเดี๋ยวสิได้มาไอ้นี่ละเก็บดอกไม้ บาดนี้ เนี่ยค่ะสวนผักน้อยหลังบ้าน ล้อมคอกให้มันแล้ว พี่น้องเอ้ย สิบอกว่าสูตรดินหมักนี่บ่เคยปลูกผักบุ้งได้งามขนาดนี้จักเทื่อบ่เคยต้นใหญ่ถึงนี่จักเทื่อเด้อ พอเราใส่ ปุ๋ยสูตรดินหมักของเรานี่มันงามคักเลยต้นบักกูดก็คือกัน ใส่ปุ๋ยสูตรดินหมักนี่แบบว่าแตกยอดออกมาแบบคือจั่งไป โกรธใครมาเป็นชาตินี่แตกแม่งทุก เขาเรียกอะไรอะ ทุกตา เนี่ยค่ะต้นบักกูดปลูกมาหลายปีแล้วได้แค่นี้แหละต้นเหี่ยนๆแต่ปีนี้แตกทุกตาเลยค่ะ เป็นอีหยังที่แบบว่าคือปุ๋ยดินที่เฮาหมักเนี่ยใส่พวกเศษอาหารเศษผลไม้เศษอาหารเหลือเศษผลไม้เศษผักเศษหยังเอามาหมักแล้วก็ เอาดินถมลงไป นะคะน้ำซาวข้าวข้าวบูดข้าวหยังเอาลงในนี่หมดเลยค่ะ หมักไปเลย มีหอดซังข้าวโพดพู้น เอามาใส่แล้วก็ เอ่อไส้เดือน ไปขุดไส้เดือนลงหลังบ้านมาใส่ปุ๋ยหมักตัวเนี้ยค่ะ ใส่ต้นไม้งามคัก งามอย่างบักคักเลยสตรอเบอรี่นี่ตอนแรกสิตายแล้วบ่ตายแล้วเอาปุ๋ยนี่ใส่นี่แตกพวงดอกออกมาอีกแล้ว นะคะต้นเนี่ยปกติเนี่ยบ่เคยได้กินเด้ต้นปลูกไอ้ เขาเอิ้นอิหยังนี่ผักบุ้งเนี่ย มันสิขึ้นมาแล้วก็แคะแกน แล้วก็ตาย ต้นนี้งามแบบอื้อหือนะ รู้งี้ใช้ใส่ตั้งนานแล้วพี่น้องเอ้ยมักไว้สองปีแล้วนี่แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะแข็งเป็นน้ำแข็งมันบ่เพราะหน้าร้อนเขาละลายอันนี้อันมักไหม้เด้อค่ะเพิ่งจะเอาเศษข้าวบูด ข้าวที่เรา กินเหลือแล้วมันบูดนะเอามาใส่แล้วก็เอาดินกบอีกเทื่อนึง ให้เขาหมักอยู่ในหั้นอันนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้ ผลไม้ที่เฮารื้อออกมาจากตู้เย็น เพราะว่าผลไม้ใหม่มันสิมีแล้วก็เลยเอารื้อออกมาหมักใส่เปลือกกล้วยแหน่เศษผักอิหยังแหน่นี่เริ่มสิเปื่อยแล้วพวกเศษผักทั้งหลายนี่แล้วเดี๋ยวสิเฮาสิกรองกรองเอาไว้ถ้ารดต้นไม้ตัวนี้เอ่อต้นบิ๊กไจแอนท์นี่ก็ใส่ปุ๋ยเพิ่งใส่ปุ๋ยหมักไปเด้อค่ะเอามาไว้เป็นเดือนแล้วเพราะว่าไอ้ตัวนี้แยกออกมาจากต้นใหญ่หากเขาว่านี่แต่ว่าเขาแตกใบแล้วเด้แตกหลอดใบมาแล้วอันตัวนี้คือกันนี่ตัวนี้แยกมาจากในบ้านนี่เขียวงามแล้วพวกนี้ต้นบอนนี่สิตายแล้วว่าตายแล้วนี่ค่ะเอามาเอามาบริบาลโอ้ยฮ้อนนี่ล่ะค่ะบ่มีหยังมื้อนี้เฮ็ดหมดมื้อเดี๋ยวจะไปเก็บดอกเก็บดอกไม้เอาไปเฮ็ดชาแล้วค่ะเนี่ยเขาดอกเอิ้นดอกเดซี่หรือดอกตาเสือเอาไปตากเฮ็ดชาค่ะเฮ็ดอ่าเครื่องสำอางทาผิวเดี๋ยวไปเด็ดให้เขาขึ้นใหม่เพราะว่าช่วงเฮ็ดหัวนี่เหยียบระเนระนาดเลยค่ะเอาค่ะพี่น้องเอาส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้ม่อยๆ